อี พี ใหม่นะครับพี่สดหมู่บ้านดารายอมแล้ว ส่งพี่เขามาเปลี่ยนตัวนะครับตอนนี้ตึงกว่าเดิมครับโอ้ยแต่นี้พี่ออมก็ตึงอยู่แล้วนะครับ ดูการเปิดนะครับขาวจะอยู่ตรงไหน
ให้งาม
ไปชิงนู่นแหละตึงจัดนะครับวันนี้ เล่นนิ่งมากนะครับ
ได้
แต่ก็ยังไม่สู้อาร์ต หาดทับยานะครับตึงกว่า
เขาเล่นสนุก
โอ้ยเข้าแล้วออก
ถึงแล้วลุงตาย
เข้าแล้วออก
หาจังอะไรเนี่ยจะไปรู้เหรอ
มาแล้วนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ใหญ่ครับจากหมู่บ้านดารา
ไม่เป็นไรก็เอาคืนไง เอาไม่รู้อ่ะ
จะกันยังไงครับลูกนี้หรืออาจจะกระซวกเลยก็ไม่รู้นะครับ
คืนหมูเปล่าก็ได้
บนบ้านเลยลูกพี่เปิดตูดเลยครับ โอ้ยเข้าแล้วออก หาพี่อาร์ตโชว์ฝีมือนี่นะครับมาแล้วหุ่นส่วนผม
หายัง
นะเขาจะไปยังไงเขาไปยังไงผมก็ไปอย่างนั้นนะ ไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะจะทำไงก็
ไม่เลี้ยง
ไม่ว่ากันนะครับ เรามันเป็นสายบุกคล้ายๆกันนะ
ขายดีไหมอ่ะ
อาร์ตหาทับยา
ขายดีไหม ทำไมอยู่เล่นเทนมั้ง
บัว เล่น ไม่ได้กำลังก็
ขายอะไรมะนาวเหรอ
เอาไอ้เอาชิบหายขาวลง เวรกรรมแล้วไอ้บีมฟัก ลูกจุดโทษอ๋อไม่เอาครับ เดียวกันเออพี่เขาไม่ไม่ไม่สู้นะระวังตัวมากเลยนะครับ <laughs> พี่เขาระวังตัวนะ
เอางอนกูนะ เอาได้มาตายแล้วเอา
ระวังตัวมาก
ก็ดูแลเขาเล่นสนุกเนี่ยที่ตายมันคนเล่นไพ่
ระวังตัวมากเลยนะครับ
นี่ป้า
แต่ตอนนี้กันไม่ได้
เมื่อกี้ไอ้
ใจเย็น
โอ้
น้องมือสี่อ่ะ
โอ้โหกัน
น้องมืดคม
กันอย่างนี้เจอเบิ้ล <laughs> เจอเบิ้ลฟรีนะครับ
จบอะไรเขาไปอ่ะ
กันอย่างนี้เจอเบิ้ลฟรีครับ
โอ้
โอ้น้ำหนักไม่ถึงแล้ว
เอาล้อ
น้ำหนักไม่ถึงแล้วครับ
อะ
แต่ก็เหมือนได้เบิ้ลฟรีนะ
ตายจบไม่ตายแล้วทิ้งอะไร
พี่อาร์ตจะเล่นยังไงครับลูกนี้ พี่อาร์ตว่าไง
ตาท้ายเริ่มเอ็นตาท้ายเริ่มไม่จ่ายเลย
ไม่รู้หามันไม่เจอ ไม่จ่ายเลยบ๊อก
อืม
ได้
เอา
จะจ่อนะครับ
อย่ามาทวงกันในวงนะ
ถ้าไปจ่อให้ใครไม่จ่อจ่อให้พี่ออมนะครับจะไหวหรือเปล่า
มันเลิกแล้ว จะจ่ายเขา
จ่อให้ใครไม่จ่อ ไปจ่อให้พี่ออมนะครับ
ตาท้ายมืดร้อย
เฮ้ยฉันมีตัวนึง
นี่ฉันมีเธอไม่มี
กลางรูไม่มีหมูก
เธอต้องจ่ายแต่ร้อยยี่สิบ
ตึงจัดนะครับขานี้นี่ถือว่าตึงตึงสุดในโต๊ะนี้แล้วล่ะ ถือว่าตึงสุดแล้วนะครับ
ไม่ลดเลยยี่สิบบาทอ่ะคนจริง
ไม่ลดยี่สิบ
นิ่งมากนะครับ
อะไร
การหนึ่งอีเจยี่สิบ
ลูกค้าสอง
เออป้าลายถอนยืมสิบบาท
เออ
อ่ะป้าลายทอนให้พี่ต่ายไปเลยนะสิบบาท
โอ้โหไม่เข้าครับ
ลูกค้าสองค่ะ
ไปเสียร้อย
ตรงนี้ รอด
ร้อยยี่
<laughs> รอดไปได้ยังไง
จะร้อยหักหัก
ยังงงครับ
ก็เหลือแปดสิบ
ก็หักของอีกสิบบาท
ยังงงอยู่ว่ารอดไปได้ยังไงนะครับ
เขาเสียร้อยยี่สิบเสียร้อยยี่เหรอ
ก็เหลือเจ็ดสิบ
หนูเสียร้อยสี่ค่ะ
พี่เต่ามาแล้วนะครับ
เหลือเจ็ดสิบนะ หักของเจพี่อีกสิบบาท
โอ้ยทำตัวไปกินดำ
หนูให้ไปร้อยห้า
โอ้ยเล่นเหมือนไอ้ลอนนี่เลยนะ
ของผมยี่สิบ
อันนี้มันลอนนี่
โต๊ะโต๊ะโต๊ะโอ้ยนั่นแหละได้ตาท้าย
ชัดๆนะครับ
เออ
เอาเออดำมาแน่
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย คืนเลยเนี่ย ได้ตังค์พี่พรคืนแล้ว
ไม่เอาด้วยนะครับลูกจอจอไม่เอา
ไม่มีตังค์สักบาท
เสียไว้ประมาณ ห้าหกร้อยเหมือนกันนะ
แล้วใครเสียนักหนาแล้วพี่ไต่
โอ้โหกลางรูหายแล้วลอนนี่แผงฤทธิ์
ได้ไม่ได้คุณ
เลย
แบงค์พัน
อันนี้ลอนนี่หัดทับยาโอ้ยแผงฤทธิ์แล้วลูกโจ๊ก
ไอ้
โอ้ยตุ๊ด
ของฉันประมาณสี่ร้อย
แม่นว่ะ
ไม่มีตังค์มา
แล้วของเอาของ
ตึง
เลย
เอาของพี่จอยเอาของพี่จอย
ด้วยนะ แม่นจริง
ก็จัดประมาณเดี๋ยวก่อนนับกัน
เออ
หนึ่ง
แต่มาเล่นไก่บีไม่ให้เล่นแล้วเนี่ยขานี้นี่ตัดออกเลย
ผมก็เสียประมาณสามร้อย
แม่นแล้วก็นิ่งด้วย
ที่เอาไว้ ประมาณสี่ร้อย
เ
แล้วก็ ของพี่จอยที่ที่ดึงมาแค่นั้น
ด็กและแขก
ถ้าสามร้อยพี่พรได้ได้
เด็กและแขกมาคอย
สามร้อย
ถอนเงินไม่ได้ต้องถอนเงินของเรา
ร้อยกว่า
เด็กรับแขกเอามาถอนเงินครับตอนนี้
คืนละสามสี่ร้อยก็ได้พันสอง
ถ้ากูก็เสียไปประมาณ เอาออกมาแปดร้อยนะ
ก็เมื่อคืนก็เสียไปประมาณพันห้า ใครเสียเนี่ย
ไม่โดนครับ
ก็เสียเราสามคนเราไง
พี่โยกวันนี้เรา
เสียกัน
หนู
เป็น เอ็ม วี พี
ได้อ่ะ
ได้อยู่คนเดียว
เฮ้ย ดีมาก
แต่เมื่อวานเราเป็นอะไร
เมื่อวานแจกอยู่คนเดียว
แค่คนเดียว
กันดีครับตรงนี้
วันนี้มันมาดึงคืนเราเมื่อไหร่ก็ดึงได้ตาสุดท้ายเองน่ะ
ถ้าไม่งั้นหนูได้เยอะเลยนะ
เออ เออนั่นแหละเขาเลยตาสุดท้ายแกนอกมืดอะ
ดูนะครับพี่ออม
ไป
นิ่งมากนะครับนิ่งตลอด
ไปพาเด็ก
แต่ที่แน่ๆกันได้ก็มืดสี่เลยจ้ะ
โอ้โหไม่มีหมูกเลย ลูกนี้นี่
อะไรเอากี่อัน
นะลูกไกลๆเขาจะชอบลูกประมาณนี้นะครับแล้วลูกไกลๆเงี้ย
เจ๊เอาไม้กูสองอัน
ชอบ
มะพร้าวอันนึงกับ ใบเตย
เอาพาเอาไปแต่อันเดียว
เอาให้
ตึงมากนะครับ
เดี๋ยวเก็บให้ดีกันเดี๋ยว
สุด
ครับให้ดีกัน
โอ้โห
จะมาดวลกันตรงนี้อีกเหรอต้องเอายากันยุงมาจุดนะ
นะบอ เก็บก่อนโอ้โหไม่ไหวอะมั้ง
ต้องยากันอยู่ ต้องบนบ้านแล้วมั้ง
ยุงหามไม่ให้ลูกมันเล่นแย่เลยนะถ้าอยู่ตรงนี้
เออ เออ เดี๋ยวตำรวจมาจับก็วิ่งกันไม่ทัน
แม่ถ้าไม่เปลี่ยนที่กับพี่พรนะยุ่งเลยเนี่ย
<laughs> เกือบแย่แล้วเหรอ
หมดไปเป็นพันห้าพันหกแล้ว
เกือบสองพันแล้ว
พอเห็น พอเห็นตุ๊กตายแย่ก็เลยเปลี่ยนให้โอ้เปลี่ยน
เปลี่ยนให้ฟื้นเลย มืดตี
เลยกลายเป็น
เป็นชัดปูแทนมันเลยเอ
คน
<laughs>
อไม่เป็นไรเราพี่น้องกัน
เออ
เงินทองกินกันแต่ความสัมพันธ์ยังอยู่
เออโอ้พี่เต่านี่ตึงจัดนะครับทั้งนิ่งทั้งกันดีนะครับตึงจัดตึงจัดในหาดทับยาเลยนะครับ ตอนนี้พิษณุโลกกลับบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี
ทิ้งเบอร์ไว้เลยออฟเดี๋ยวมันจะมีไอ้พวก เอฟ ซี มาเหมือนในโลกอะไรพวกนี้
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีแต่ ทางมักไส้
ทางไส้ เหนียวเหนียวดีครับกินเรื่อยๆครับลองท้อง กันหนูนะ ดูนะครับพี่พี่ นี่หมุนน้ำหนักว่าไง โอเคสวยงามนี่นะครับดูน้ำหนักนะครับเขาจะกล้าเล่นกับเราหรือเปล่าน้ำหนักสวยเลย
กูว่าเลย
งานอะไรพี่โจ๊ก
เต้น
งานอะไร
เต้นแนวไปที
หมู่ดีท่า
อ๋อ
เลี้ยงนักฟุตบอล
โอ้ ก็ดีไปตรงนี้ก็ไม่ร้อนดีไง
เหมือนอีสานที่ว่าเขาเต้นกันแล้วก็เต้นหน้าเวทีแล้วก็เต้นกัน
ใช่ ปู ปูกิ๊บฝุ่นแล้วก็เอาเสื้อไปปู
เขาก็ชอบเต้นแล้วมีเสื้อ
เสื้อแล้วก็เอาเสื้อไปกุ๊กกิ๊บโอ้ย
ไม่ไหวมั้ง
ดูนะครับพี่เต๋า
เดี๋ยวถ้าลงสมัครนายกโอ้โหไอคนนี้เหรอ
โอ้ไม่เข้านะครับลูกนี้
ไอคนนี้เหรอ
ก็ถือว่ายากนะครับเพราะว่ามันจะเข่งหัวเนน
เวทเต้นคุกโคนอยู่หน้าเวทีแล้วจะเลือกมันดีไม่น่าอีกแกหายเว้ย หมดเลยกลัว
ลูกนี้ถือว่ายากนะครับ
เอาตัวเยอะ
พี่ใหญ่เขาว่า
ดีนะเขาตัวเยอะไว้หน่อย
มันจะเน้นน้ำเงินไง
อืม
กูหยุดน้ำเงิน
หนึ่งตัว
ดูนะครับอาร์ต จากหมู่บ้านหาดทับยามาอีกแล้วอันนี้เป็นเน่ คุณส่วนกับผมนะครับ
เดี๋ยวเรา
โอ้โห เกือบเข้า
ครับ
อันนี้นะครับ
ได้ได้เอ้ย
แดกข้าวไปแล้วไม่เหรอกินได้แล้ว
ฮะอะไรนะ
กินข้าวไปแล้วกินได้แล้วเบียร์
หมอห้ามกิน
<laughs> หมอมจิล
กิน
ผมเป็นเวลาตามประเทศ
อ๋อแล้วคืนนี้ก็สบายใช้คน
ประหยัดไปหนึ่ง
แดกหมาล่าแล้วกันนะ
โอ้แม่นจริงนะครับ
อยากไปไหม
ไปให้เลือดให้หมอ
พี่ออมนี่แม่นจริงนะ บอกเลยว่าในโต๊ะนี้น่าจะตึงสุดนะครับ โอ้โห ยิงได้ใจยิงเอานะ ตึงจัดนะบีม ยิงได้ใจเขายิ่งแบบ กระโชกโคกห้างนะ ในห้าร้อยแล้วก็จุยไปแล้วอ่ะ
เสียไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
กระโชกห้างก็ยิ่งเขาได้ใจเขายิ่งเอา
สองมือ ผ่าน
กันนะครับตรงนี้ก็ตีกันนะครับ
ไม่กลัวฟ้าผ่าเลย
ผิด ฮะ
ไม่กลัวฟ้าผ่า
ผ่าก็ตายหมดนี่กลัวอะไรแล้วไอ้เจียวตายด้วยกันนะ พี่เต่าเล่นหลุมไกลนะดูแล้ว โอ้เล่นหลุมใกล้ครับโอ้เข้าด้วยโอ้ตึง สุดยอดนะครับเยี่ยม
ทีนี้ชอบพูดไทย
ตึงจัด โอ้โหสุดยอดนะครับ ยอดนะเล่นได้เลยอะว่าได้เลยแหละ นิ่งด้วยนะครับพี่เต๋า นิ่งจัด เอ้ย มีแทงอ่อยด้วยนะครับพอแทงได้สองเม็ดแล้วอ่อยเลย เอา โอ้ย
อันนี้ต้องอ่านนะ
ไม่ได้จับเงินนะครับไม่ได้จับเงินวางไว้เงินวางไว้ <laughs> ไม่ได้จับนะครับ
มันดูเยอะไหมนะยะ
นะ
มันดูเยอะไหม
ไม่ผมอัดคลิปไว้
อ๋อ
คลิปไปลง
ไปเรียนกลับกลับบ้านนะ
แมนจัดนะครับพี่ใหญ่ โอ้โห ไม่มีหมูกครับพี่ สุดๆแล้วไม่เล็งนานด้วย <laughs> ช่วงช่วง <laughs> แม่นครับวันนี้ โอ้โหไม่มีหมูก เอาเจ๋งแล้วนะครับ เก่งครับวันนี้ก็เก่งครับ โอ้โห
ว้า
เอาละครับอาร์ตหาดทับยา เฮ้ยหุ่นส่วนผมมาอีกแล้วถึงรอบ เราจะไม่บอบช้ำนะครับ ช้ำเหลืองมาแล้วครับช้ำเหลืองมาแล้ว
เรียนหนู ตามติวแล้วไปเก็บตังค์ไหมตามติว
โอ้โหเข้าแล้วออก โอ้ย โอ้ยเจอเขาเลยลูกนี้เจอเช็ด เขาแล้วออกเมื่อกี้ผมไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับ บัวโอ้ยถือว่าแทงเสี่ยงมากนะครับลูกนี้เขากึ่งกันนะครับ พี่เต๋ากันให้ กันให้อาร์ตหัดทับยาหน่อยเฮ้ย กันให้นะครับอันนี้กันให้พักพวกกันนะครับลูกนี้ ดูพี่เขาจะกันยังไงนะครับ โอ้โหไม่กันเลยสู้เลยนะเดี๋ยวสู้เลยนะไม่กันไม่เกินเลย โอ้โห ดูครับอาร์ตหาดทับยา ไม่มีกันครับแก๊งเราอะแก๊งเราสู้อย่างเดียว บัวเข้าแล้วออกบัวโอ้ยสุดยอด มาแล้วฟ้าประทาน อันนี้เขาจะลุมไหนครับ สุดแม่นสุดแล้วพี่สุดแม่นไหมบอกแล้วอะขนาดพี่สุดยังยอมอะ ไม่เข้าครับ กึ่งกันนะครับลูกนี้ อันนี้แรงกันนะครับ สุดนะครับ แม่น่าเข้านะ ลูกนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้
ตัวเข้าอยู่มั้ง
เอาเต๋าเล่นอีลูกเนี้ย เล่นได้แล้ว มาแล้วนะครับ โอ้โหเข้าแล้วออก น่าแทงดีว่ะพี่เต่าอ่ะ หัวตู้ได้นะ เอา เอ บี ดีกว่ามั้งเราอะวัดจะได้เงินนะ ตู้ได้นะ พี่เต่าเขา
ก็บอกว่าตัวใครนิ่งกว่า
นิ่ง นิ่งพี่เต่านิ่งนิ่ง
พี่เต่านิ่งกว่า
นิ่งนิ่งนิ่ง
โหน่ะ โหน่ะสามเต่าอ่ะ
อ่า
เออ
หัว อำเภออะไร
อยู่ที่ไทยเลยเออที่ว่ากันถูก
อ๋อ เอ๊ะ ดูนะครับโชว์อีกแล้ว ใช้ฝีมือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเฮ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 ้ยฝาก็จะผ่านะครับลูกก็จะลงเสียวไปเลยผมก็เสียว ฝาก็แล้วแป๊บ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  ถึงกับลูกตายเดินหนีแล้วนะครับกลัวฟ้าผ่า ลูกตายก็กลัวฟ้าผ่า โอ้กันตึงมา กันแบบ กันตึงมากอ่ะ กันอย่างตึงอะ เอาแล้วครับยุ่งแล้ว โอ้ยเขากันแบบ พี่อาร์ตเช็ดเลยเป็นไง เช็ดไปเลย เช็ดเป็นเช็ด โอ้โห หัวหน้าไม่เช็ดนะครับลูกนี้โอ้ยถ้าเป็นผมมันเช็ดเข้าไปแล้ว เฮ้ยแต่กันโอ้โหน้ำหนัก ขนาดพี่ออมยังคิดหนักนะครับ คิดหนักเลยลูกเนี้ย กันพลาดครับ วางนกหรือจะยิงเข้า
แก้ง่าย
ยิงเข้าไปเลย
มาแล้วลุงพล
ลุงพลมาแล้วครับตอนนี้
ธรรมดาลุงไม่น่าได้แล้ว กดตัวบนยังไม่โดนหมุนเจ็บ ตรงข้าง
ลุงพลมาอีกแล้ว วันนี้สู้ได้นะครับยังไม่ต้องไปตามลุงพลมาเล่น ฝีมือสู้กันได้ครับ ได้ไหม
บนตู้
ฮะ พี่ดาวเข้าไหม มันยากนะ มันคงต้องเสี่ยง โอ้ยนี่ดีกว่าไม่เสี่ยงครับ แหมแล้วเป็นของมาซวบไปเลยแกนกตบเข้าเลย
แค่ที่นะ
เออ ระดับหัวหน้า โอ้โห พลิกนะครับ ลุงพลมาแล้วครับตอนนี้ โอ้ย โคตรดูเดือดลุงพลวันนี้ ตั้งแต่กลางวันเลยอะ
หมดหมด
โคตรดูเดือดอะ ไม่แม่นดิสู้ได้ เนี่ยดูดิดูเขากันดิพี่ เหมือนแทงให้อ่อยให้เราอะเช็ด หาดเช็ด หาดจะหาดทับยานะครับ เช็ดอย่างเดียวไม่เช็ดครับอร่อยกัน
พอละไม่โดนละ
ไม่ยังไม่ยอมเช็ดนะครับ
อ๋อ
หาดหาดทับยายังไม่ยอมเช็ดนะครับ โอ้โหเกือบเข้า
แล้วแล้วลุงน้องไม่เล่น
หมด นั่งไอ้ควบคุมเงินอันเนี้ยควบคุมเงิน
อ่ามาไกลอะเนาะ จากตลาดอะ
โจ๊กไปก่อนลูกน้องขาบวมแล้วเนาะ
กลางรู เต่าแทงดีนะครับ
ยังนั่นนะ
นิ่งเหมือนกันนิ่งเหมือนนิ่งเหมือนพี่ออมอะ
ปล่อยให้ขาบวมแล้วเนาะก็วิ่งก็โอ้โห ตัวแล้วบวมเป่งเลยอะ
โอ้เกมนี้แทงนานนะเกือบยี่สิบนาทีนะ ไม่จบเลย ถือว่ากันกันดีนะครับหรือว่าแทงกันไม่ลงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอ้โหเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก
ลงลงลง
ลงแหวลงเฮ้ยขอโทษขออนุญาตโทษนะครับป่าข้ามญาติต้องมา
อะไรลูกเนี้ยต้องดู
โอ้โห ไม่เล็งเลยนะครับเข้าเฉย ไม่เล็งเลย อี พี นี้ก็จบไปก่อนนะครับผมดื่มแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวขาดช่วง